ครับสวัสดีครับ ครับผมมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกเนาะครับเนาะกับบ้านสวนคุณภัทรเกษตรอินทรีย์วิธีพ่อเพียงครับผม ครับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมา เยี่ยมสวน ปกรณ์เกียรติมะขามเปรี้ยวยักษ์ฟักไงอีกแล้วครับผม ครับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่ง เป็ดเด้อครับเด้อ นี่เป็นไงพี่น้อง สวนปกรณ์เกียรติบ่เฮ็ดแต่บักขามเลยพี่น้องบ่มีแต่บักขามเด้อมีเป็ดพร้อมพี่น้องเห็นบ่นี่ เป็ดจักเดือนแล้วพ่อ
เฮ็ดอันสองเดือนเครื่อง
สองเดือนครึ่ง
เดือนเครื่อง
นี่เป็ดสองเดือนครึ่งเป็นไงพี่น้อง มานี้พ่อเพิ่นนี่สิบอกได้ว่า พ่อเพิ่นนี่สิเฮ็ดบ่คือหมู่เด้เพิ่นบ่แม่นว่าเลี้ยงถามว่าเลี้ยงขายบ่เพิ่นก็เลี้ยงขายคือกัน แต่ว่าเพิ่นเพิ่นนี่สิเน้นเอาไปแปรรูปนะครับ คือเพิ่นสิเพิ่นมีร้านค้าอยู่แล้วเพิ่นสิเอาไป ลาบขายนะพี่น้องลาบขาย มันก็สิดีกว่าเฮาสั่งกิโลขายไปเลยจังซี่นะนั่นเห็นบ่ครับ คือไอเดียแต่ละคนบ่คือกันเด้พี่น้องเด้อเห็นบ่เลี้ยงเป็ดก็ต้องมี แนวคิดอีกแบบนึงเด้เฮาสิมาเลี้ยง ขายอย่างเดียวจังซี่เฮาก็มันก็บ่ได้หลายนะพี่น้อง เฮามาเลี้ยงแบบนี้แล้วก็ อ่าลาบขายสิดีกว่า มีไก่นำพร้อมบ่พ่อ
มีไก่ไข่น้ำครับมีไก่ไข่น้ำ
โอ้ไก่ไข่นำ
ไก่ไข่น้ำ
ไก่ไข่จักตัวพ่อ
ไก่ไข่สิบห้าตัว
ไอ้ออกไข่จักจักไอ้หน่วยมื้อหนึ่ง
มื้อนึงกับประมาณอ่าเจ็ดแปดหน่วย
นั่นเจ็ดแปดหน่วยเห็นบ่ครับเพิ่นเลี้ยงไก่ไข่นำพร้อมเห็นบ่
บ่ได้กินบ่ได้ซื้อกิน
แล้ว แล้วก็บ่ได้ซื้อกินเด้พี่น้องพอเพิ่นบ่ได้ซื้อไข่กินเลยเด้เฮียนเพิ่นครอบครัวหนึงกินไข่บ่หมดมื้อละห้าหน่วยดอกพี่น้อง หั่นน่ะเห็นบ่ ก็มีไก่ไข่นำพร้อมมีเป็ด เป็ดเนื้อนำพร้อมครับผม เนี่ยคอกเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยาก เลี้ยงแล้วมี แล้วเอาต้นแบบไปจากเพิ่นก็ได้นี่ครับผมมีไทยเบิ่งเห็นบ่ คอกเพิ่น นี่ก็ระบบน้ำเพิ่นนี่ครับเพิ่นก็เฮ็ดอ่าง เฮ็ดอ่างไว้ให้เล่นพร้อมเด้อพี่น้องเห็นบ่ เฮ็ดอ่างไว้เป็ดเล่นพร้อม พวกน่ะ แบบว่าปานสาว่ายน้ำหั่นนะ
เอาไว้น้ำ
เป็นสาว่ายน้ำของเป็ดว่าต่อไปเพิ่นว่า
น้ำมาแตะพุ่นก็ไปเท่านั้น
อืม น้ำมาแต่พุ่น
น้ำมาจากอ่างไง
น้ำมาจากอ่างไงคือ คือที่ผมบอกไว้แล้วคลิปคลิปตะกี้ล่ะพี่น้องคลิปก่อนล่ะ ว่า สิพาไปเบิ่งระบบน้ำเพิ่นน้ำเพิ่นมาจังได คือเพิ่นเจาะบาดาลแล้วนี่เพิ่น เพิ่นจะมีน้ำน้ำออกโดยโดยธรรมชาตินะครับเหมือนเขาเอิ้นว่าน้ำ น้ำพุดขึ้นขึ้นเองนะครับผม เดี๋ยวให้พ่อเพิ่นเจียเป็ดให้น้ำเป็ดก่อนเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งไอ้ ไปเบิ่งน้ำ นี่ครับ เดี๋ยวย่างชมสวนนำกันไปเบิ่งน้ำ นี่พี่น้องบ่ได้ บ่แม่นว่าเปิดใส่จังซี่นี่บ่แม่นว่าเสียน มีค่าไฟเด้พี่น้องนี่บ่แม่นได้เสียเงินเด้นี่ คือแบบน้ำฟรีแบบว่าบ่มีหยังเสียเด้นี่
พอมาใส่อ่างเป็ดเลย
เห็นบ่ ต่อใส่อ่างเป็ดเลยพี่น้องพ่วนเพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดไอ้ ไอ้ลานสเก็ตบอร์ดให้มันนำพร้อมนี่ครับผมเห็นบ่ <laughs> มีลานสเก็ตพร้อมแม่นบ่พี่น้องแล้วก็ขึ้นไปโดดต้มตามต้มตาม โอ้แน่นอน ครับผม คันมันได้เล่นน้ำมันก็โอเคครับเป็ดมันนี่สิบ่เครียดมันก็สิใหญ่ไวพี่น้องได้กิน หญ้าได้กินอาหารแล้วมันก็สิใหญ่ไว นี่ครับเพิ่นก็เจาะน้ำบาดาลคือกันละกับกับบ้านสวนคุณภัทรก็ได้ก็เจ้าเดียวกันละครับมาเจาะให้เพิ่นก็ได้ เนี่ยครับผมบ่อหกนิ้ว โอ้ขึ้นยากเดี๋ยวเด้อ เนี่ยครับเห็นบ่ เป็นไงพี่น้อง พี่น้องสิว่าสิพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะ ว่า น้ำนี่มันเป็นจังไหนเห็นบ่ มันมัน มันไหลเองอะนะพี่น้อง คือว่า มันบ่ได้ใส่ปั๊มนี่พี่น้องนี่ที่พี่น้องเห็นนี่มันบ่แม่นว่า มันบ่แม่นว่าปั๊มปั๊มใดขึ้นมาเด้บ่แม่นเด้พี่น้องนี่เห็นบ่ที่น้ำไหลจังซี่ นี่คือไอ้ เจาะแล้วนี่ เจาะแล้วนี่น้ำมันมันดันขึ้นมาพี่น้องดันขึ้นมาพ่อเพิ่นก็เลย เฮ็ดเนี่ย ต่อท่อตัวเนี่ย ต่อท่อตัวนี้ขึ้นมาพี่ให้มันไหลลงอ่าง เนี่ยเห็นบ่พี่น้อง เป็นความโชคดีของเพื่อนเห็นบ่นี่ น้ำ เล่นก็ได้นี่พี่น้องเล่นช้าก็ได้เล่นแบบ ลอยน้ำเล่นก็ได้ <laughs> เป็นอ่างว่ายน้ำก็ได้นะ นี่ครับเพิ่นกะ พอเพิ่นกะต่อลงหุ่นพี่น้องเห็นบ่ เพิ่นกะต่อลง ลงคอกเป็ด ต่อลงคอกเป็ดเพิ่นกะต่อลงหนองเห็นบ่หนองที่ผมถ่ายเบิ่งคลิปบางหนึ่งคลิปเมื่อกี้น่ะ นั่นละ คลิปที่ก่อนหน้านี้นะครับ เพิ่นเพิ่นต่อลงพุ่นเพิ่นต่อลงหนอง บาดนี้น้ำมันก็สิไหลเติมหนองเพิ่นตลอดโดยที่ บ่ได้เสียเงิน แล้วก็บ่ บ่ได้เสียค่าปั๊มค่าหยังทั้งสิ้นพี่น้อง น้ำฟรีนะครับผม เนี่ยเห็นบ่พี่น้อง นี่พามาเบิ่ง คันผู้ใด คันผู้ใดเจาะคันพ่อน้ำก็โชคดีก็เป็นแบบนี้พี่น้องนี่เห็นบ่ ก็ที่โชคดีก็คือเป็นแบบแบบพ่อเพิ่นนี่เห็นบ่ เดี๋ยวผมสิลองจกเบิ่งนะพี่น้องเด้อ ตะกี้เพิ่นว่าจก เออนี่นี่เห็นบ่นี่นี่ มันสิอยู่แล้วนี่แหละเห็นบ่เนี่ยนี่ดิ มันบ่มีปั๊มเลยพี่น้องนี่นี่มันขึ้นมามันจกได้เลยนี่เห็นบ่ ก็คือว่ามันหล่นมานี่มันก็ออกนี่เลยนี่พี่น้องนี่ ออกมานี่เลยแล้วก็ไหลลงนี่เลยเห็นบ่ แต่มันโอ้แต่มันดีพี่น้องบ่ได้เสียเงินอีกต่างหาก แบบว่าน้ำน้ำฟรีนะครับ น้ำเพิ่นดีพี่น้องน้ำเพิ่นดี เนี่ยครับ เห็นบ่พี่น้อง เพิ่นบ่แม่นเฮ็ดแต่บัก บักขามเด้พี่น้องเพิ่นบ่แม่นเฮ็ดแต่เลี้ยงปลาเด้ เพิ่นมีเลี้ยงเป็ดพร้อม เลี้ยงไก่พร้อม แล้วก็เฮ็ด ทุกอย่างนะครับผมขอเป็นเกษตรพ่อเพิ่นเฮ็ดหลายอย่างเพิ่นเฮ็ดทุกอย่าง เพิ่นเฮ็ดหลายอย่างนะคือแบบว่า ผสมกันผสมประสานนะพี่น้องเฮ็ดไปหมดทุกอย่าง เห็นบ่ข้างบักทั่วเพิ่นอยู่เทิง อยู่เทิงไอ้คู่สาเพิ่นพี่น้องพูนเห็นบ่ เพิ่นก็เก็บไปแล้วบักทั่วเพิ่นปลูกเป็นรุ่นเพิ่นก็เก็บไปแล้ว เพิ่นก็ปลูกบักทั่วพร้อมนะ คือพี่น้องผู้ใดอยากเฮ็ดเกษตรเนาะครับเนาะ เฮาก็ บางคนก็ บ่ต้องคิดหลายนะ แต่ว่าเฮาก็ต้อง จังไดล่ะพี่น้องต้องลองใจเจ้าของมันก่อนเด้มาเฮ็ดเกษตรก็ได้ บ่แม่นว่าเฮาบ่ทันได้เคยเฮ็ดจักเทื่อเฮาเห็น เพิ่นเฮ็ดแล้วเฮาสิว่าโอ้คือดีแท้เพิ่นคือเฮ็ดจังนั้นจังซี่บ่แม่นเด้พี่น้อง เฮ็ดเกษตรนี่คือว่า ต้องมันมันก็ต้องเมื่อยเด้พี่น้องมันก็ต้องเมื่อยแต่ว่ามันเป็นนายตัวเอง เมื่อยแล้วก็เฮาก็ต้องมีวินัย มีหยังสินะครับบ่แม่นว่า บ่แม่นว่าไอ้เฮาสิเฮ็ดแล้วก็ปล่อยถิ่มปลาละเลยบ่ได้เด้พี่น้อง เนี่ยเห็นบ่พ่อเพิ่นก็ มาให้เอาน้ำ ล้างอ่างล้างหยังนี่เห็นบ่ล้างซุมื้อบ่พ่อ
สองมือเดียวนึงครับ
อ๋อสองมื้อเที่ยหนึ่ง
สองมือเดียวนึงล่าง
อืมทำความสะอาดเนาะพ่อเนาะ
ความสะอาดให้น้ำสะอาดแล้วบัดนี้เป็ดก็ได้ลงเด่นเป็ดก็
อ่า
โตเร็วใหญ่เร็ว
นั่นเห็นบ่เนี่ยพี่น้อง
มาแรกกับปล่อยออกหากินหญ้า
เห็นบ่
ครับ
เพิ่นก็เฮ็ด มันก็
เฮ็ดเป็นกิจวัตรเลยครับ
เฮ็ดเป็นกิจวัตรพี่น้องตื่นขึ้นมาเพิ่นสิมีระบบของเพิ่นเลยตื่นขึ้นมาสิเฮ็ดหยังก่อนสิจังไดแบบใดเพิ่น เพิ่นวางเป็นระบบงานไว้เลยนะพี่น้องเด้อ เฮ็ดเกษตรนี่มันก็ต้องมีระเบียบวินัยนะพี่น้องว่าง่ายๆซะก็บ่แม่นว่าเฮ็ดได้ทุกคนถามว่า เฮ็ดได้บ่กับพี่น้องกับผู้ใดอยากเฮ็ดก็ต้องมาลองเบิ่งก่อนเหมือนคนที่ อยู่นำงานอยู่หยังนี่ล่ะเห็นเพิ่นเฮ็ดแล้วโอ้ย คืออยากมาเฮ็ดแท้อยาก มาปลูกอันนั้นอันนี้อยากมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงหยังคือเพิ่นแท้เฮาต้องมาลองเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อลางเทื่อ มาเลี้ยงคือเพิ่นนี่เลี้ยงบ่ก็บ่บ่เอาใจใส่มันก็บ่ได้เด้พี่น้องเด้อเฮาต้องเอาใจใส่นำพร้อมเฮาเฮ็ดหยังเกษตรทุกอย่างพี่น้องต้องเอาใจใส่ แม่นบ่พ่อ
ครับ ใส่ใจมันคันเฮาบ่
ใส่ใจ
คันเฮาบ่ใส่ใจบ่ดูแลมันก็มันก็บ่มีความสำเร็จ
ครับ
ครับต้องมีความสำเร็จอยู่กับตัวเองทุกอย่างครับ
ครับ ครับพ่อฝากข้อคิดดีๆนะแบบว่าพ่อเฮ็ดเกษตรมานี่เป็นจั่งใดเฮาเฮาเฮามีความสุขในการเฮ็ดเกษตรเฮามีแบบว่า จั่งใด
เรื่องการเฮ็ดเกษตรนะครับ มันก็จะมีความสุขว่ามันสุขทางใจว่าบ่อึดอยู่อึดกิน
ครับ
นะครับเดี๋ยวกินเฮาจังขาย
ครับ
ตื่นขึ้นมาอยากกินหยังก็ได้กินอยากกินบักพริกอยากกินบักถั่ว
ครับ
อยากกินบักเขียบักเขียบบักขาม
ครับ
ก็แปรรูปได้หลายอย่างนะครับอยากกินเป็ดก็ได้อยากกินไก่ก็ได้นะครับมีทุกอย่างช่วงนี้กำลังเริ่มที่ จะปลูกอ้อยหีบนะครับอ้อย
ครับผม
พันธุ์สิงคโปร์กับพันธุ์สุพรรณห้าศูนย์
ครับ
เพื่อจะขยายพันธุ์
ครับ
ส่งมองร้านเขาหีบน้ำอ้อยสดขาย
ครับผม
นะครับเขามาติดต่อไว้กำลังกำลังเริ่มต้นครับเลี้ยงไว้
ครับ
นะครับเลี้ยงอินทผลัมก็ปลูกได้ปีนึงแล้ว
ครับ
นะครับก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มี
ครับผม
มักซีดามีมักเขียบ
ทั้งพุ่นเนาะพ่อเนาะทั้งคู่สาพุ่นแม่นบ่
ทั้งคู่สานะครับทั้งคู่สาที่ปลูกบักเขียบ ก็จะมีทั้งลิ้นจีมีทั้ง
พุ่นเด้อพี่น้อง
อ่า ส่วนมากก็จะยืนต้นก็คือบักเขียบกับบักสีดาครับ
ครับผม
อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ปลูกบักทั่วเป็นเป็นพืชล้มลุกนะครับ
ครับ
คู่มือนะครับเก็บขายคู่มือนะครับมีทุกอย่างนะครับใน
ครับ ครับ
ในเหตุการณ์เกษตรอินทรีย์นะครับ
ครับ บัดฝากฝากเนี่ยพ่อว่าคันเฮามาเฮ็ดเกษตรจังซี่แล้ว เฮานี่เฮาอยู่ได้บ่สามารถอยู่ได้บ่แบบว่า
อยู่ได้ครับถ้าเฮาตั้งใจเฮ็ดนะครับทุกอย่างตั้งใจเฮ็ดนี่ ถ้าเฮามีจิตใจฮักต้นไม้ อ่าฮักในการด้านเกษตรนี่อยู่ได้ครับตื่นขึ้นมาได้ขายเลยครับ
ครับผม
ตื่นขึ้นมาได้ขายขายบักทั่วขาย บักพริกขายบักเขียมีวัดทุกอย่างนะครับพืชยืนต้นที่เฮาเฮ็ดไว้
คือพ่อพ่อสิบอกรายได้ต่อเดือนได้บ่ครับผม
อ่ารายได้ต่อเดือนน่าจะได้เดือนละหมื่นกว่าบาท
นั่นเห็นบ่พี่น้องบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ
เดือนละหมื่นกว่าบาทนะครับก็ถือว่าเฮาอยู่ได้ครับ
ครับผม
เพราะว่า ขันเฮา ตั้งใจเฮ็ดเฮาปลูกอันนี้แล้วเฮาก็ปลูกอันนี้ไม่ต่อไปปลูกผักปลูกหยังหลายๆอย่างครับทั้งปลูกผักซี่ผักบัวผักกาดหยังปลูกได้เบิดครับ
ครับ
บักพริกนี่ก็ปลูกใส่กระถางก็สามารถเก็บขายได้คู่มือครับ
ครับผม
อย่างบักขามแช่อิ่มบักขามนี่เฮาก็กำลังสิเริ่มเฮ็ดบักขามแช่อิ่มครับจังหน่อยเฮ็ดบักขามแช่อิ่มเหลือนั่นก็เฮ็ดเป็น บักขามเปียกส่งตลาดครับบ่มีทางตันครับเลี้ยงบักขาม
ครับผม ครับ
เฮ็ดแล้วมีความสุขครับรายได้ดีครับบักขาม
ครับผม คันผู้ใด
ดูแลง่าย
คันผู้ใดอยากได้พันธุ์มะขามพันธุ์หยังสามารถติดต่อได้ที่ใดพ่อเบอร์โทรเนี่ย
ต่อได้ที่สวนประกรณ์เกียรติมะขามเปรี้ยวยักษ์ครับศูนย์แปดแปด สามหนึ่งเจ็ดสี่ห้าสามสามครับ
อ๋อครับผม
มีทั้งเบี้ยอินทผลัมส่งครับพร้อมทั้งทั้ง
อ๋อมี มีเบี้ยอินทผลัมเนาะพ่อเนาะพ่อเนาะ
ครับในช่วงหน้าฝนจะมีเบี้ยบักเขียบครับ
ครับผม
ช่วงนี้ผมมีเบี้ยบักเขียบครับจะมีเบี้ยบักขามเบี้ยอินทผลัมครับส่ง
ครับ อ๋อครับ
ครับส่งถึงที่ครับ
สำ สำหรับผู้ใดที่อยากปลูกอยากเฮ็ดคือเฮาเนาะพ่อเนาะ
ครับผมครับผมถ้าผู้ใดยังบ่ทันได้เข้าใจครับมาศึกษาดูงานได้
ครับผม
อยู่สวนประกรณ์เกียรติครับหรือสวนคุณภัทรก็ได้ครับใกล้ๆกันนี่ครับ
สสวน ครับ ครับผม
สวนคุณภัทรเพิ่นก็ศึกษามาเฮ็ดอยู่น้ำกันนี่แหละครับ
ครับผม
อ่าเลี้ยงกล้วยเลี้ยงกล้วยหอมก็สิลงหลายครับช่วงนี้
อ่า ครับ
ไผ่
ครับผม
สิลงครับ
ครับ
อ่าเตรียมที่จะลง ให้ครบทุกอย่างครับเข้ามาในสวนนี่จะมีทุกอย่างมีอยู่มีกิน นะครับพี่น้องมาบ่เป็นหยังครับมาบ่มีกินมามาครับ ให้กินฟรี
ครับผม ครับผม ครับ
ครับผม
ครับก็ขอขอบคุณข้อมูลดีๆครับอีพ่อเพิ่นเนาะครับเนาะสำหรับการที่ว่า เพิ่นบอกเพิ่นแนะนำอ่า เพิ่นบอกเฮาว่าเฮ็ดจั่งใดแบบใดเกษตรที่เป็นแบบใดสิมีรายได้จั่งใดเพิ่นบอกว่ารายได้เท่านั้นเท่านี้จังซี่นะครับ คือเพิ่นแนะนำหมดทุกอย่างพี่น้องก็ขอขอบคุณอีพ่อหลายๆนะครับเด้อครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมบ้านสวนคุณภัทรก็มื้อนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงนี้เนาะครับเนาะคันมีหยังดีๆคันมีเรื่องเล่าเฮ็ดเกษตรที่ว่าสิมาถ่ายคลิปถ่ายหยังให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวบ้านสวนก็สิมาลงแบบเก่าเหมือนเดิมแหละครับผม ครับฝากกดติดตามเนี่ยเด้อครับพุดเด้อ ครับผมสวัสดีครับ